Online.
สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่การติว Intensive English Grammar Level ที่ 2 วันนี้น้องๆ อยู่กับครูพี่แพ็คหรือว่านายเมธพงษ์ล่าแก้ว จบจากคณะมนุษยศาสตร์ ภาควิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครเนาะเรียนด้วยกันเนาะก่อนหน้านี้เราจะเรียน level 1 ใช่ไหม ก็จะเจอพี่อีกแล้วเนาะนั้นถ้าใครยังไม่ได้เรียนอย่าลืมกลับไปติดตามผลงานด้วยนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาที่เราจะได้เรียนใน level ที่ 2 เนี่ยเป็นยังไง ในส่วนของบทแรกเราจะเรียนเรื่องของ article เนาะ a and the อ่ะใช้ยังไงอะไรยังไง ไปศึกษาเพิ่มเติมจากในเนื้อหาบทหนึ่งเนาะ2เราจะเรียนเรื่องของ preposition คำบุพบท บอกเวลาสถานที่ตำแหน่งเยอะแยะเหลือเกิน ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในบท preposition 3 เราจะเรียนเรื่องของ voicing voicing เนี่ยก็จะแบ่งเป็น active voice passive voice และมันคืออะไร เราไปติดตามกันต่อนะลูกนะ 4 เราจะได้เรียนเรื่องของ conditional sentences เนาะหรือว่า conditionals เนี่ยก็คือเงื่อนไข ประโยคที่บอกเงื่อนไขหรือถ้าเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า if clause เป็นยังไง ไปศึกษาดูได้จากในบทที่ 4 และสุดท้ายลูก เราจะได้เรียนเรื่องของคำเชื่อม linking words and sentences เนาะเอาไว้เชื่อมอะไร เขาก็บอกแล้วเชื่อมคำและก็เชื่อมประโยคนั่นเอง ใช้ยังไงพี่ว่าบทนี้สำคัญมาก อย่าลืมติดตามด้วยนะครับน้องๆ บทที่ 1 นะครับน้องๆ เรื่องของ article ในบทเนี้ย article เนาะประกอบไปด้วย a and the ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยเนาะเรารู้แล้วนะลูกนะ แต่ว่ามันจะใช้ยังไงเนี่ยพี่ขออนุญาตสอนเรื่องของคำนามก่อนอ่ะเราไปดูดีกว่าว่า noun เนี่ยคืออะไรอ่ะ noun เราแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ใช่ไหมลูก ได้แก่ countable noun and uncountable noun noun นับได้กับ noun นับไม่ได้จำได้ไหมลูกเนาะโดยถ้า noun นับได้เนี่ยหนูมันสามารถเขียนได้ 2 รูปนะครับลูก ได้แก่ singular noun and plural noun เขียนได้ทั้งรูปเอกพจน์ และรูปพหูพจน์ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะเห็นไหมลูก เรามีเซต noun เหล่านี้เนาะ dog นี่ dog เห็นไหมอันเดียวอย่างนี้เนาะชัดเจนไม่เติม s es มีหมา 1 ตัวสุนัข 1 ตัว cat เห็นไหมแมว 1 ตัว student นักเรียน 1 คน person อันหนึ่งคน refugee อ่ะ refugee เนี่ยแปลว่าผู้ลี้ภัยเนาะ refugee คือผู้ลี้ภัยอ่ะดังนั้นหนูเห็นไหมลูก มันเป็น noun ที่ไม่เติม s es มันเป็น noun เอกพจน์ โอเคไหมอ่ะในขณะที่ถ้าอ่ะ noun เนี่ยเป็น noun นับได้เนาะมันสามารถเขียนในรูปพหูพจน์ก็ได้อ่ะ plural noun อ่ะ dogs เห็นไหมลูกเติม s ให้มันกลายเป็นพหูพจน์และมีหลายตัวละ Cats มีแมวหลายตัวละ Students มีนักเรียนหลายคนละ People ถ้าเกิดว่า person เนี่ย singular เนาะ plural ของมันจะเป็น people ลูกจะเปลี่ยนรูปเป็น people แล้วก็ refugee เนี่ยอ่ะหลายคนก็เป็น refugees ผู้ลี้ภัยหลายคนเติม s เนาะนั้น noun นับได้นะลูกนะเรามีได้ 2 รูปอ่ะเอกพจน์และรูปพหูพจน์ เมื่อไหร่ก็ตามพี่พูดว่าเป็น noun เอกพจน์ นั่นหมายความว่ามันเป็น noun นับได้ที่อยู่ในรูปเอกพจน์ โอเคไหมเราต้องอัตโนมัติคิดได้แบบนี้ ถ้าพี่พูดถึง noun พหูพจน์ มันต้องเป็น noun นับได้ที่อยู่ในรูปพหูพจน์ โอเคเนาะ และสุดท้ายลูก uncountable noun uncountable noun หรือว่า noun นับไม่ได้ noun นับไม่ได้เขียนได้รูปเดียวคือห้ามเติม s es ห้ามเติม s es เด็ดขาด ยกตัวอย่างเช่น water water เป็น noun นับไม่ได้เนาะ เห็นไหม เราไม่เจอ waters เติม s อย่างนี้ ไม่มีเนาะงั้น noun นับไม่ได้นะ ห้ามเติม s es โอเคเปล่าเนาะ serendipity อ่ะ serendipity ลูกอ่ะแปลว่าความสุขเนี่ย happen by chance อ่ะเกิดขึ้นโดยบังเอิญอย่างเงี้ยเนาะ มันเป็น noun นับไม่ได้ นั้นห้ามเติม s es โอเคไหม ต่อมาลูก จากนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่า noun เราแบ่งเป็นนับได้ นับไม่ได้เนาะ รูปเอกพจน์เนี่ยเป็นของ noun นับได้นะ ถ้าพหูพจน์อ่ะเป็น noun นับได้รูปพหูพจน์ได้เนาะต้องอัตโนมัตินะ ต่อมาคำนำหน้า noun ตัวแรกอ่ะก็คือหนึ่งใน determiners มีอะไรบ้างอ่ะมาดูลูก ตัวแรก article article น้องๆเนี่ยเคยเจอไปแล้วเนาะ a an the a an the เนาะพี่จะ group up เป็นดังนี้ เราจะ group up a an มาด้วยกัน a an มันแปลว่าอะไรลูก มันแปลว่า 1 ใช่ไหมมันแปลว่า 1 แน่นอนมันมีอันเดียว มันจะนำหน้า noun เอกพจน์มันแปลว่า1ไง แน่นอนนั้นมันจะนำหน้า noun เอกพจน์ลูก noun singular นะ พี่จะให้เป็น noun sing โอเคปะในขณะที่ the the ก็นำหน้า noun singular ได้เหมือนกัน ก็นำหน้า noun เอกพจน์ได้เหมือนกันว่าแล้วมันจะต่างกันยังไงอ่ะมันจะต่างกันยังไง ต่างกันตรงนี้ลูก ตรงที่ the เนี่ยเราจะใช้ noun ที่เราเจาะจงเจาะจง the เราจะใช้กับ noun อ่ะที่เราเจาะจงเนาะเจาะจงเห็นไหมลูก หรือ noun ที่เราพูดซ้ำหรือเป็น noun ที่เราพูดซ้ำโอเคไหม the เนี่ยเราจะใช้กับ noun ที่เราเจาะจงหรือว่าเป็น noun ที่เราพูดซ้ำเนาะส่วน a an เนี่ยเราจะใช้ noun ที่ไม่เจาะจงตรงข้ามไม่เจาะจงเนาะเป็น noun ที่เราเนี่ยพูดครั้งแรกนะเป็นพูดครั้งแรกเป็นพูดครั้งแรกเนาะเป็นการเกริ่นขึ้นมาเหมือน intro ขึ้นมาครั้งแรกนะเราจะใช้ a an โอเคไหมลูกอันนั้นตัวอย่างนะตัวอย่างอ่ะสมมติเนี่ยหน้าต่างมีในห้องนี้อยู่ 3 บาน มีในห้องนี้อยู่ 3 บาน พี่บอกว่า Could you open a window for me, please? Could you open a window for me, please? พี่ใช้คำว่า could you open a window เปิดหน้าต่างให้หน่อย มี 3 บานนะ เราสมมติว่ามี 3 บาน a window เปิดบานไหนลูก บานไหนก็ได้ 3 บาน เพราะพี่ไม่ได้เจาะจงว่าบานไหน get ปะอ่ะแต่ถ้าพี่บอกว่าเนี่ย Could you open the window on the left for me, please? พี่บอก Could you open the window on the left? ขอให้หนูเปิดบานไหนลูก บานที่อยู่ทางซ้ายมือเห็นไหมพี่เจาะจง นั้นพี่ก็ใช้ the window โอเคปะ get นะ get นะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติพี่เคาะประตูอยู่อ่ะ knock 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 เนี่ย พี่จะพูดว่า open a door หรือว่า open the door Open the door ใช่ไหมลูก เพราะว่าเราเจาะจงคือบานนี้ไง บานที่พี่เคาะอยู่ หนูจะไปวิ่งเปิดหลังบ้านไหม ไม่เอานะพี่เหนื่อย <laughs> อย่านะลูก เราก็เปิดบานที่พี่เคาะนี่ไง Open the door, open the door โอเคปะนั้นได้เนาะได้เนาะ นอกจากนี้ลูก the ยังนำหน้า noun พหูพจน์ได้อีก the ยังนำหน้า noun พหูพจน์ได้อีก และ the ยังนำหน้า noun นับไม่ได้ได้อีก พี่จะให้มันเป็น UC เนาะ uncountable noun the นำหน้าได้หมดเลย เอกพจน์ก็ได้พหูพจน์ก็ได้ นับไม่ได้ก็ได้ แต่เวลาใช้ the มันต้องเจาะจงนะ เจาะจง โอเคปะนะ ต้องเจาะจง ถ้าไม่อยากเจาะจงล่ะ noun พหูพจน์เนี่ยกับ noun นับไม่ได้ ถ้าไม่อยากเจาะจงทำไงดี เอ้า ใช้ an ได้ไหม ไม่ได้ เพราะ an แปลว่า 1 แต่เราไม่อยากเจาะจงที่ noun พหูพจน์กับ noun นับไม่ได้อะทำไงดี ดังนั้นลูกไม่ต้องใส่อะไรเลย หนูก็ไม่ต้องเขียนอะไรเลยลูกนำหน้ามันไม่ต้องมี article a an the หนูก็ใช้ไปเลยลูก เป็น noun พหูพจน์ไปเลยเนาะ แล้วก็ noun นับไม่ได้ไปเลยลูก ไม่ต้องใส่อะไรนำหน้า โอเคปะเนาะ ยกตัวอย่างอ่ะยกตัวอย่าง พี่มี noun คำว่า war อ่ะ war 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 เป็น noun ลูก เปิด dict ดูเลย เป็น uncountable noun นะ เป็น uncountable noun เป็น noun นับไม่ได้ ดังนั้นลูกพี่บอกว่า war เนี่ย is cruel war มัน is cruel war มันอะไรลูก is cruel ถ้าหนูจำได้ cruel เนี่ยมันเป็น adjective นะ ตำแหน่งของมันเห็นไหมที่เราเรียนใน grammar 1 part of speech subject verb to be แล้วก็ adjective ลูก ตำแหน่ง adjective จะตามหลัง verb to be จำได้ไหมเห็นปะเหมือนที่เราเรียนมาเลยนั้น war is cruel เนี่ย ใครรู้บ้างแปลว่าอะไร เป็น adjective แปลว่าอะไร ใครเคยดูหนังเรื่องนี้ในDisney Plus ที่เพิ่งเข้าเลย Emma Stone แสดง Cruella เออ Cruella ลูก เคยดูไหมไม่ใช่ครูสลาเด้อ <laughs> อันดูคนละเรื่องแล้วนะ Cruella ลูก Cruella เนาะมันเป็นหนังที่เป็นตัวละครจากหมา 101 ตัวได้ดูไหมตอนที่เป็นเวอร์ชันการ์ตูนอ่ะ คือคนเนี้ยเขาจะถลกหนังหมาลูกหมาเนี่ย101ตัวที่เป็น dot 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 อะลูก มาทำเป็นชุด นั่นเนี่ย Cruella มาจากคำว่า cruel นะ cruel อ่ะซึ่งแปลว่าโหดร้าย โหดร้ายนะเขาบอกว่าเนี่ยสงครามมันโหดร้ายมันทารุณ เห็นไหมพี่พูดถึงสงครามทั่วไปพี่ไม่เจาะจง ก็คือทุกสงครามเนี่ยเนาะมันมีแต่ความโหดร้ายความสูญเสียนั้นบอกว่า war is cruel นะเห็นไหมลูกก็พูดถึงสงครามทั่วไปพี่ไม่ได้เจาะจง แต่ถ้าพี่เจาะจงว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง the world War Two เอ้ย The World War II เห็นไหม เราเปลี่ยนไปเป็น the เรามี the นำหน้า เพราะเราเจาะจงว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่ 2 โอเคไหมลูก The war in Vietnam อย่าสงครามโลกในเวียดนาม ได้ไหมเนาะเนาะเนาะอ่ะและนี่คือ a and the โอเคไหมครับลูก พร้อมเนาะเรียบร้อย มาดูต่อลูกตรงนี้ลูกเนาะอ่ะได้ละ a an ใช้กับ noun เอกพจน์ที่ไม่เจาะจง the ใช้กับ noun เอกพจน์พหูพจน์นับไม่ได้ที่เจาะจงเนาะส่วน noun พหูพจน์กับ noun นับไม่ได้เนี่ยถ้าไม่เจาะจงก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ เรียบร้อย ทีนี้ลูก a an ใช้ยังไงโอเค a an กรุ๊ปเดียวกันเนาะใช้ยังไง ตอนเด็กเราจะท่องว่า an นำหน้า a e i o u เปลี่ยนใหม่ให้ท่องว่า an เนี่ยนำหน้าเสียงออ่างนะลูกให้เราท่องว่า an นำหน้าเสียงออ่าง ดังนั้นตรงนี้นะ cat เห็นไหมเสียงอะไร a cat โอเคปะ mango mango mang m m a mango นะ apple apple ลูกเออเออ an apple จำไว้ an นำหน้าเสียงออ่าง orchestra an orchestra เห็นไหม United Group อ่านว่า United Group U เยอะเยอะ a United Group hour an hour ลูกเห็นไหมเสียงออ่าง master's degree เนาะ a master degree เห็นไหม one year old child a one year old child dog a dog เห็นไหม car เห็นไหมลูก a car เสียง k a car old book old book เออเออ an old book umbrella umbrella ก็คือ an umbrella university yeah a university MP3 an MP3 ลูกโอเคปะไหวไหมไหวไหมอ่ะดังนั้นลูกเนาะจำใหม่นะลูกเราใช้ an นำหน้าเสียงออ่างโอเคนะ อย่าลืมนะลูกอ่ะมาดูต่อลูกนะ นอกจากนี้ article อย่างที่เราบอกนะ เวลาเราใช้ article ในการเขียนเนี่ยนะลูก a an the เนี่ยถ้าเราพูดถึงคำนามนั้นครั้งแรก ถ้าเราพูดถึงคำนามนั้นครั้งแรก เราจะใช้ a an ก่อนลูก เราจะใช้ a an ก่อนเกริ่นครั้งแรกเนี่ย a an ก่อน จากนั้นถ้าพูดซ้ำเราค่อยเปลี่ยนไปเป็น the ยกตัวอย่างนี้เลยตัวอย่างนี้ชัดเจนมากนี่นี่เนาะอันนี้ชัดเจนมาก I have a pen and a pencil พี่มีเนี่ย a pen and a pencil เห็นไหมพี่พูดครั้งแรกว่าพี่มีเนี่ย I have a pen I have a pencil พี่มีปากกาหนึ่งแท่ง แล้วก็พี่มีดินสอหนึ่งแท่งพูดครั้งแรกเห็นไหมเนาะ pen กับ pencil ครั้งแรกเราก็ใช้ a an ก่อน จากนั้นพี่เปลี่ยนไปเป็น the pen is very expensive พี่บอกว่าเนี่ยปากกาเนี่ยมันแพงมากเห็นไหมพี่เปลี่ยนไปเป็น the เพราะว่าพี่กล่าวมาก่อนหน้านั้นแล้ว เห็นไหมพี่กล่าวมาก่อนหน้านั้นแล้ว นั้นถ้าพูดซ้ำเนาะก็เปลี่ยนเป็น the The pen is very expensive but the pencil is very cheap แล้วบอกว่าเนี่ยปากกามันแพงมาก the pencil นะ แต่ แต่ดินสอลูกมันถูกมากอ่ะมัน very cheap เห็นไหมเราก็เปลี่ยนเป็น the เพราะว่าเราพูดอ่ะแนะนำไปละเราพูดเกริ่นไปละ a pen, a pencil, the pen, the pencil โอเคเนาะอ่ะส่วนที่เหลือเนี่ยลูกอ่ะมันก็เป็นการเปรียบว่าเจาะจงกับไม่เจาะจง Do you have a cat? เธอมีแมวไหมหนึ่งตัวอ่ะไม่ได้เจาะจงว่าตัวไหน กับ Have you seen the cat? Have you seen the cat? เธอได้เห็นแมวไหม Have you seen the cat? แมวตัวไหนเอาตัวนั้นไงที่เป็นของฉันน่ะนะงั้นเราก็เจาะจงว่าแมวที่เธอกับฉันรู้กันว่าตัวไหนเนาะ Tom sat down on a chair. Tom เนี่ยนั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่ง ไม่ได้เจาะจงว่าตัวไหน แต่ถ้าเราบอกว่าเนี่ย Tom sat down on the chair nearest the door ก็คือเป็นตัวที่ใกล้ประตูนั่นเองก็เปลี่ยนเป็น the โอเคไหมลูกเนาะเนาะพอไหวไหมดังนั้นนะอย่าลืมเอาไปใช้เวลาเขียนเนี่ย ถ้าเริ่มต้น intro นะเกริ่น ก็ใช้ a an ก่อน พูดซ้ำก็ค่อยเปลี่ยนเป็น the อันนี้เจอบ่อยมากเนาะในการเขียน writing เนาะอย่าลืม โอเคนะลูก อ่ะลูก งั้นเราไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าเนาะ3ข้อแกล้งๆอ่ะข้อ 1 เขาบอกว่า This morning I bought จุดจุดจุด newspaper and จุดจุดจุด magazine หนูเห็นไหมลูก มันเป็นการพูดครั้งแรกว่าเราเนี่ยไปซื้อ newspaper เนาะหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งกับ magazines magazine ก็คือนิตยสารเนาะฉบับหนึ่ง เราเห็นไหมมันพูดครั้งแรกก็ใช้ a an ก่อน new n เสียง n a newspaper and m magazine, a magazine อ่ะได้ไหม ต่อมาจุดจุด newspaper is in my bag, but I can't remember where I put จุดจุด magazine อันนี้หนูดูตรงเนี้ยมันพูดซ้ำเห็นเป้า มันพูดซ้ำทุกคน มันพูดซ้ำนั้นถ้ามันพูดซ้ำเราก็ต้องเปลี่ยนไปเป็น the ลูก the newspaper แล้วก็บอกเนี่ย newspaper นะมัน is in my bag, but I can't remember where I put the magazine แต่ฉันก็จำไม่ได้ว่าฉันเนี่ยเอา magazine ไปไว้ตรงไหน ง่ายเนาะพอไหวนะ มาดูข้อ 2 ลูกเขาบอกว่า I saw จุดจุด accident this morning. Accident ลูกว่าอุบัติเหตุลูก นั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นอุบัติเหตุเนี่ยตอนเช้านี้นะ เห็นอุบัติเหตุตอนเช้านี้ เห็นอุบัติเหตุตอนเช้านี้เนาะ ซึ่งพูดครั้งแรกใช้ a an accident เออเสียงออ่าง I saw an accident this morning. Car crashed into tree พูดครั้งแรกแล้วว่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้น รถเนี่ยมันพุ่งชนเข้าไปในต้นไม้ใส่ต้นไม้ ครั้งแรกก็เป็น a car crashed into a tree เก็ตปะต่อมา driver of จุดจุด car คนขับรถครั้งแรก a driver of the car เปลี่ยนเป็น the เพราะว่าเราพูดซ้ำแล้วว่ารถคันไหนคันที่พุ่งเข้าไปใส่ต้นไม้ Wasn't hurt เขาบอกว่าเนี่ย a driver of the car wasn't hurt คนขับรถลูกไม่เจ็บไม่ได้รับบาดเจ็บ But แต่ว่าพูดซ้ำอีกแล้ว car รถลูก the car รถเนี่ยมัน was badly damaged มันเสียหายอย่างหนักนะ damaged แปลว่าเสียหายนะ มันเสียหายอย่างหนัก โอเคไหม และข้อสุดท้ายเขาบอกว่า there are two cars parked outside มันมีรถสองคันนี้ลูกจอดอยู่ข้างนอก A blue one and a gray one ก็คือพูดครั้งแรกนะว่าอ่ะคันสีน้ำเงินเนี่ยกับคันสีเทา ครั้งแรกเห็นไหม A blue one and a gray one แล้วเขาบอกว่าไงต่อ พูดซ้ำ blue แล้ว the blue one อ่ะพูดซ้ำแล้วพูดซ้ำ The blue one belongs to my neighbors. Belongs to เนาะแปลว่าเป็นของ รถคันสีน้ำเงินเนี่ยเป็นของใคร เป็นของ my neighbors เพื่อนบ้านของฉัน I don't know who the owner of gray one is แต่ก็ไม่รู้นะว่าเนี่ยใครเป็นเจ้าของคันสีเทา นั้นเราเห็นว่าชัดเจนว่าเนี่ย gray one เนาะมันพูดซ้ำไงก็เป็น the gray one is และมันพูด owner เนาะครั้งแรกลูก owner อ่ะ and และเป็น owner เสียงเออ an owner. I don't know who an owner of the gray one is โอเคไหมลูกดังนั้นเนาะพอไหวไหมลูกการใช้ a an the นะ อย่าลืมเอาไปทวนนะลูกเนาะมีแค่นี้เองเนาะง่ายๆเลยนะครับอ่ะ article นะครับน้องๆ อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะน้องๆ โดยบทเนี้ย article ประกอบด้วย a an the a an แปลว่า 1 ใช้นำหน้า noun เอกพจน์ที่ไม่เจาะจง ส่วน the ได้ทั้งเอกพจน์พหูพจน์ หรือว่า noun นับไม่ได้เนาะแต่เวลาใช้ the คือเจาะจง แล้วก็ถ้าไม่อยากเจาะจงที่ noun พหูพจน์กับ noun นับไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะลูกนะ เวลาเราพูดถึง noun นั้นครั้งแรกเนาะครั้งแรกอ่ะ an ก่อนพูดซ้ำใช้ the อย่าลืมทบทวนนะน้องๆ
Online.